สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับกลับมาอีกหนึ่งวันนะครับ กับการส่งรถนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ไปส่งรถลูกค้า ตรงนี้เราอยู่ที่โรงแรมที่เรามาพักเมื่อคืนนะครับ ออกมาจากจังหวัดปทุมที่โชว์รูมนะครับ ประมาณช่วง สิบโมง มาถึงนี่ก็พักหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็เดินทางไปส่งรถต่อ อ่าใช้เวลาประมาณอีกชั่วโมงนึงนะครับ จะถึงบ้านลูกค้า ก็เรามารีวิวกันก่อนนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าเราเป็นตัวอะไรกันอลองดูนะครับ ข้างหน้าตรงนี้เป็นตัว Deep Crystal Blue นะครับ เป็นตัว Bi-Turbo นะครับ ตัวท็อปสุด เราตกแต่งเพิ่มเติมใส่อะไรไปบ้างกับคันนี้นะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้าเลย เราปรับเปลี่ยนตัวกระจังหน้าใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นทรง Raptor นี่นะครับ รถค่อนข้างเลอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกมาตลอดทางเลย แล้วก็อะคริลิกเป็นสีโครเมียมนะครับทำไมตรงนี้ต้องเป็นโครเมียม บางคันเป็นสีดำทำไมตรงนี้ต้องเป็นโครเมียม เพราะว่า ตรงนี้เราไม่ได้ใส่ตัวครอบอะไรเลย ตรงนี้นะครับ เราใส่ให้มันเป็นโครเมียมตัด เป็นโครเมียมเลยเห็นไหมครับ ชุดครอบก็ไม่ได้ใส่ เราต้องการความเดิมของตัวรถแต่ให้มันมีอะไรในการตกแต่งด้วย นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ ข้างหน้าเราทำสีกันชนนะครับ ตรงนี้ให้เข้ากันกับตัวกระจัง มันจะได้ไม่โดดมากครับ เพราะปกติแล้วเดิมๆมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินครับทำเป็นดำด้าน แล้วก็ใส่คิ้วล้อสามนิ้ว ล้อเป็นฟูเอลนะครับ ของแท้ยาง บี เอฟ เหมือนเดิมนะครับ ขอบ ยี่สิบ แล้วก็เลยมาตรงนี้ครับ ราวหลังคาด้านหลังข้างด้านบนเนี่ยครับ เราก็ทำสีนะครับ นี่ครับ อ่า ให้เป็นตัวดำด้านนะครับ ใส่คิ้วกันสาดฟิล์มที่ติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับ ชายบันไดจากเป็นสีออกเงินเงินโครเมียมหน่อยแล้วอ่า เป็นออกแบบ เป็นเหมือนสีอลูมิเนียมครับ เราก็ทำเป็นสีดำด้านซะ ตรงนี้ ให้มันดู match กันข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วว่าแล้วก็ตรงกลางเนี่ยให้เป็นโครเมียมเลย ไล่มาตั้งแต่ตัวอักษร ไล่เป็นโครเมียมมาถึงด้านท้ายตรงมือเปิดนี่นะครับ แล้วก็ใส่ท่อ เอช เค เอส นะครับ ตรงนี้ทั้งเส้นนะครับ มาด้านหลังตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่ชุดครอบนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใส่เลย เราต้องการความใสของตัวรถนะครับ แล้วก็เป็นคาดหลังแบบมีไฟนี่ครับ ชายกันชนด้านล่างเราทำสีนะครับ แล้วอ่าตรงนี้เรายังใส่รายละเอียดเล็ก ๆ เข้าไปครับ ก็คือเราใส่ตัวกันรอยเป็นฟิล์มนี่ครับ เป็นฟิล์มกันรอย ทั้งสี่อัน นี่นะครับ เราใส่ฟิล์มกันรอยเข้าไป ข้างบนเป็นเสาฉลามนะครับ คันนี้ไม่ได้แรปหลังคานะครับ นี่ครับ ล้อแม็กเราใส่เป็นตัวที่มีก้านมีเงินเงินติดมาหน่อยเพราะเพื่อที่ให้มันเข้ากับชุดโครเมียมด้านบน นี่ครับ ไม่ให้ดำดุจนเกินไปนะครับแม็กฟูเอล ภายในก็เราก็ตัดพรมเข้ารูป เป็นดำได้ดำ นี่ตรงนี้ครับ เป็นดำได้สีดำ แล้วเดี๋ยวจะมีกล้องหน้ากล้องหน้ารถนะครับติดตั้งตอนนี้ยังไม่ได้ติดเลย แล้วก็นี่ครับ ชายสครับเพจ นี่ พรมเห็นไหมครับดำได้ดำ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว bi-turbo นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับอ่าเหมือนเช่นของ พี่ท่านนี้ คือเราเจอกัน เราเจอกันในใน YouTube พูดง่ายๆนะครับก็คือพี่เขาเห็นผมใน YouTube เราก็พูดคุยกันมาประมาณเดือนกว่าๆพูดคุยกันสอบถามรายละเอียดกันของแต่งสอบถามกันจนตกลงปรงใจคือพี่เขามาหาผมที่โชว์รูม แต่ลูกค้าบางท่านไม่ต้องมาหาก็ได้นะครับก็คือว่าถ้าอยู่ไกลเนี่ยคือเราสามารถคุยกันได้แต่พี่เขาอยากมาดูรถว่าเออมันตกแต่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขามากับลูกเขาครับพี่พี่เขาน่ารักมากคือเขาเป็นกันเองมากคือจากกลายเป็นลูกค้าที่พูดคุยกันนะครับตอนนี้เป็นพี่สาวคนสนิทแล้ว นะครับผมตรงนี้เราก็พูดคุยกันมาตลอดว่าเราจะตกแต่งอะไรยังไงก็ มาดูรายละเอียดการพูดคุยกันตัวแคมเปญเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับเราก็อธิบายพี่เขาไป คือคือพี่กับพี่ตัวพี่เขากับตัวลูกชายเขาคือเขาน่ารักมากคือเขาเขาเป็นกันเองมากครับตรงนี้ก็ตอนนี้เราก็สนิทกันละครับก็เดี๋ยวมาผมก็จะมาส่งรถให้แกที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม ก็ รายละเอียดพูดคุยกันเจอกันใน YouTube เหมือนลูกค้าท่านใดที่สนใจผมแต่อยู่ต่างจังหวัดคิดว่าเอ้ยมันอยู่ไกลมันจะมาซื้อได้ไหมนู่นนี่นั่นครับคือไม่มีปัญหา คือสามารถมาซื้อได้นะครับผมก็มาส่งให้ถึงที่เลยผมไม่คิดตังค่าส่งนะครับคือเราบริการให้ฟรีและชุดแต่งเนี่ยผมแถมให้ฟรีทั้งหมดนะครับผมมีงบให้บริหารนะครับว่าอยากแต่งอะไรก็แจ้งผมได้เลยนะครับตรงนี้ ก็ประมาณนี้มีทั้งไฟแนนซ์ทั้งสดแล้วแต่นะครับรถสามารถเข้าศูนย์บริการได้ทุกที่นะครับไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อที่ไหนแล้วจะต้องเข้าที่นั่นไม่ใช่นะครับ เข้าศูนย์ในทุกที่เลยทุกจังหวัดเลยนะครับไม่นั้นผมจะไม่สามารถมาส่งรถได้ทุกๆจังหวัดเหมือนที่ทำทำมาในอดีตแต่ก่อนนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัว bi-turbo ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ได้เลยนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับและเห็นคลิปนี้คือผมมามีมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัดนะครับคือ ได้แคมเปญแบบไหนมาลองส่งให้ผมดูก่อนก็ได้นะครับผมถ้าผมสู้ได้ผมจะสู้ให้นะครับ อ่าอะไรที่จบได้ก็จบให้เลยตรงนี้นะครับอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับตรงนี้ โอเค หลักๆประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ลูกค้าที่สนใจเข้ามาด้วยนะครับ ที่ติดต่อเข้ามาคือผมต้องขออภัยจริงๆบางครั้ง ทักไลน์ผมมาแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ตอบเนี่ย คือผมต้องขอโทษจริงๆไลน์ผมมันเลื่อนหายลงไปเร็ว คือตรงนี้สมมติถ้าเกิดผมเห็นผมจะรีบตอบทักไปก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรถ้าด่วนจริงๆอ่ะอยากให้โทรมาคุยกัน นะครับ อยากให้โทรมาคุยกัน ก็ โทรมาสอบถามกันได้ครับว่าเออเป็นโปรโมชั่นอย่างนี้อย่างนี้พอไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองดูครับลายลายล้อแม็กนี่เลือกลายได้นะครับ แต่ผมจะเน้นเป็นของ Fuel หรือว่า เอ็กซ์ ดี นะครับ ลองดูว่าชอบแบบไหนนะครับ ตกแต่งยังไงสไตล์ไหนลองเอามาดูเอามาดูกันได้นะครับ ถ้าส่วนมากผมจะตกแต่งในทุกสไตล์แหละ แต่อยู่ที่ว่าลูกค้าอาชอบแบบไหนอะไรยังไง ตรงนี้นะครับ โอเค หลักๆประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปส่งรถที่นครศรีธรรมราชนะครับแล้วเดี๋ยวนั่งเครื่องบินกลับเลย แล้วเดี๋ยวจะมีส่งมอบรถอีกคันไหนอีก เดี๋ยวจะรีบมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ หลักๆประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ